คุณจ้ำไม่มีทีมสก
ครับ
แต่น่าสังเกตนะพลังประชารัฐเขาส่งสกไม่ส่งผู้ว่า
ครับ ครับ ครับ
ทีมสกของพลังประชารัฐจะ support คุณจ้ำไหม
ผมมองว่าเป็นไปได้นะพี่ดนัยผมเรียนอย่างนี้
ได้คุยกันหรือยังได้คุยกันหรือยัง
ไม่ได้คุยกันนะฮะแต่ว่า
ไม่ได้คุยกัน
ผมอย่างที่เรียนผมอยู่มาแล้วประชาธิปัตย์อยู่มาแล้วพลังประชารัฐก็อยู่
ฮะ ฮะ
แม้กระทั่งรักกรุงเทพหรือสกหลายหลายพรรคที่เป็นปัจจุบันเนี่ยก็คือบางคนมาจากพวกผมเท่านั้นแหละ
รู้จักกันหมด ครับ
แต่ว่าวันที่ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่มีความชัดเจนเนี่ยทุกคนก็ย้ายไปอยู่ตามที่ต่างๆแต่ถามว่าความสัมพันธ์ยังดีอยู่ไหมดีและหลายคนก็มีการคุยแล้วโอเค
ครับ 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 ครับ
ก็มีการช่วยกันนะอาจจะเปิดไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าทุกคนก็ยังรักกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
การที่ผมเป็นอิสระเนี่ยมันเปิดให้กับทุกคนหรือแม้กระทั่งพรรคกล้าเองของทวิต
อืม
ก็ไม่มีการส่งผู้ว่า
ครับ
เขาก็อาจจะหนุนผมด้วยอย่างเงี้ยมันมีหลายฐานซึ่งผมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องส่งอย่างที่ผมเรียนเพราะผมมองว่าสนามเลือกตั้งกรุงเทพในบางครั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีสกอย่างเช่นสมัยก่อนคุณชูวิทย์ลงอิสระจริงๆ
อืม ครับ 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 ครับ
อย่างนั้นได้มาหลายแสนซึ่งไม่เคยมีสกทำ groundwork ในพื้นที่เลยมันก็มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นวิธีการเลือกของคนกรุงเทพที่มันน่าสนใจครับ
ครับ ครับ ถ้าถอดบทเรียนจากกรณีของชูวิทย์นะเขามีความชัดเจนนะ
ครับ ครับ
เขาชัดว่า
ครับ
เลือกเขาเข้าไปเถอะเขาจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านทำที่เป็นฝ่ายตรวจสอบแล้วเขาจะจับทุจริตเขาจะปราบคอร์รัปชันเขาขายจุดเดียวแล้วเขาไปนั่งอยู่ในหัวใจของประชาชน
ครับ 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 ครับ
คนจำนวนไม่น้อยเลือกเขา
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
คุณจ้ำทำถึงขนาดนั้นได้ไหม
คือผมว่าการเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการจับทุจริตอะไรนะพี่คือมันต้องเข้าใจบริบท
ฮ่าฮ่า เป็นการเปรียบเปรยเป็นการเปรียบเปรยเป็นการสร้างจุดขายทางการเมือง
คือการเป็นคือการเป็นผู้ว่า เมืองหลวงเนี่ยคือต้องเข้าไปพัฒนาแล้วก็เข้าไปทำงานแทนอยู่ในหัวใจของคนกรุงเทพว่า
ครับ ครับ
ทำแทนเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าปัญหากรุงเทพมันจุกจิกตั้งแต่ออกจากบ้านมันเจอมันต้องได้คนที่
ครับ ครับ
มีพลังแล้วก็มีเขาเรียกมี vision หรือมีแนวคิดที่อยากจะพัฒนาจริงๆเพราะฉะนั้นผมมองว่าสนามกรุงเทพเนี่ยมันจะเหมือนภาพใหญ่ภาพใหญ่เนี่ยอุดมการณ์การเมืองสีเสื้อโอเคมีส่วนในต่อสู้กันแต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยถ้าต้องการพัฒนาจริงๆมันต้องได้คนที่ไม่ใช่ว่าเอาสีเสื้อดึงเข้ามาเพื่อที่ให้เป็นคะแนนเสียงตัวเอง
ครับ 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 ครับ
มันต้องเอา
โอเค
ขายตัวเองแล้วขายแนวคิดแล้วก็การที่ให้คนเชื่อว่าเราจะทำตรงนั้นได้หรือเปล่าครับ
โอเค ครับ ครับครับ ครับครับอยู่ๆลุงกำนันก็ออกมา
ครับ
ประกาศ
ครับ
สกลธีเป็นคนดีเหมาะจะเป็นผู้ว่ากทม
ครับ
หลายคนวิจารณ์ว่าหวังดีแต่ประสงค์ร้าย
ครับ
เอากันตรงๆในทางการเมืองเขาบอกหวังดีแต่ประสงค์ร้าย
ครับ
คุณจ้าว่าไง
พี่อย่างที่ผมเรียนพี่คือผมเนี่ย
เพราะพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งเพราะพูดถึงเรื่องสีเสื้อผมจึงถามอย่างนี้เลย
ครับ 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 คือคนรู้จักรักกันนะพี่คนเชียร์เนี่ยผมก็เปิดรับทุกคนนะพี่คือเราคงไม่แบบว่าสมมติคนเชียร์เราบอกพี่ขอร้องอย่าเชียร์เลยมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่า
อ่า อ่า เดี๋ยวผมจะซวย
ผมว่า คือทุกคนมันมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบ
อ่า
ผมเองก็เหมือนกันเพราะการเป็นผู้ว่าพี่คงไม่สามารถให้คน
อ่า
100% มาเลือกเรา
อ่า
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่กังวลตรงนั้นคือว่า
อ่า ครับ
เราใครสนับสนุนผมเนี่ยผมยินดีแต่ใครไม่สนับสนุนผมเนี่ยผมก็จะพยายามทำให้เขาเห็นว่าเราตั้งใจให้เขาสนับสนุนให้ได้
โอเค ครับ ครับ โอเค
ครับผม